สวัสดีพี่น้องเราตอนแลงๆจ้า มื้อนี้พาเข้าสวนคือเก่า มื้อนี้มาใส่ฝุ่นให้ผักจ้า เป็นกากมันคือเก่าจ้าพี่น้อง หลังจากปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็เริ่มมาเติมปุ๋ยให้อีกจ้า ใส่กระถางละกำสองกำพู้นล่ะจ้า ให้มันเต็มกระถางไปเลยจ้า เพิ่มความชุ่มชื้นให้นำเวลาเรารดเพิ่นสิชุ่มโดนจ้า ใส่กากมันนี่ ในกากมันก็สิมีขี้งัวนำเด้อจ้า ก็เลยเฮ็ดให้ผักงาม เฮ็ดเห็ดเฟืองเพิ่นก็เอาขี้งัวเป็นส่วนผสมนำจ้า กากมันนี่ได้มาจากโรงเรือนเห็ดเฟืองของอ้ายจ้ะ เวลาเพิ่นสิเอาออกไปถิ้มเพิ่นก็เอิ้นไปเอาจ้ะ มาผสมดินปลูกผัก แล้วก็ไว้เป็นปุ๋ยนำ ลิใบออกให้เพิ่นนำพร้อมเด้อจ้า เฮ็ดสาวให้เพิ่นแตกกอไวไวจ้ะ ผักช่วงนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องเราปิดจองก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าผักเราใหญ่บ่ทันจ้า ถ้ามีผักขายก็จั่งค่อยสิลงคลิปให้พี่น้องเราเบิ่งจ้า ช่วงนี้ก็สิลงคลิปการดูแลการให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยจ้ะ รดน้ำก็รดให้มื้อละเทื่อจ้ะ สะดวกยามเช้าก็รดยามเช้าก็ได้พี่น้อง ยามแลงก็ยามรดยามแลงก็ได้ อยู่นี่แม่ต้อยสิใช้น้ำประปาจ้ะ ยามมื้อแลง มันสิไหลแรงจ้ะ ก็เลยรดตั้งแต่ยามมื้อแลงจ้ะ ใช้สายยางจ้า เพราะว่าเราสิได้เห็นต้นผักเราทุกต้นจ้ะพี่น้อง เวลาเราฉีดใส่เพิ่น ต้นใดเป็นจั่งใดจ้า งามบ่งามเราก็สิได้เติมฝุ่นใส่ ฝุ่น คำว่าฝุ่นก็คือปุ๋ยคอกนี่ล่ะจ้ะ มีขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้หมู ขี้งัว ใส่ได้เบิดจ้ะพี่น้อง ผักก็สิใหญ่ช้าแหน่จ้า อายุเพิ่นสองเดือนถึงสองเดือนครึ่ง หรือว่าสามเดือนพู้นล่ะจ้า จั่งค่อยสิขยายพันธุ์ได้ ช่วงหน้าหนาวนี่สิสองเดือนครึ่งจ้ะ ช่วงนั้นผักสิงาม อากาศดีนะจ้ะ ก็เลยหลกขายได้ไว แต่ว่าช่วงนี้นี่สองเดือนครึ่งนี่ยังบ่ทันเต็มที่เลยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่มาใส่ฝุ่นให้ผักจ้าคลิปนี้